I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out.
มาแล้ว ลูกผู้ชายพันธุ์ดี ฮีโร่ฮีโร่
I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just a yellow lemon tree.
Somewhere unfamiliar, bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out. La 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 la, oh, oh. Get me out of
อุ้ยท่าเดินเท่จัดเลย ดูดิ น้อ โคตรเท่อะเฮ้ยมีท่าเต้นด้วยอันแน่อันแน่ อะเดอะเดเฮ้ย โอเคก่อนอื่นผมก็จะสอนวิธีการเล่นอ้อยเบื้องต้น อัพ1ฟาร์มไปครับผม ตอนแรกก็อัพ1ฟาร์มไปไม่มีอะไรมาก เลี้ยง2ไว้นะ ถ้าเราอยากเวทเลสมันเลี้ยง2ไว้ ตอนนี้เราไม่เห็นเมดมัน ป่ามันไม่ใช่มานา มันน่าจะฟาร์มเลส ตอนนี้เราน่าจะเวทมันไม่ได้ครับผม มันน่าจะจบล่างนะ ถ้าเราไปเวทต้นเกมมันเป็นเออร์ลอนเราแพ้แน่นอน ใช่ ตอนนี้ดาวก็เป็นเออร์ลอนนะครับผม ผมว่าเออร์ลอนน่าจะจบล่าง เพราะว่าเออร์ลอนมันไม่น่าได้ใช้มานา มันก็น่าจะฟาร์มเลสนั่นไง ถ้าผมไปเวทผมตายแน่ แต่ถ้าเมื่อกี้เป็นป่าที่ตัวที่ใช้มานานะครับผม ผมเวทแล้ว โอเค นี่คือการเล่นเบื้องต้นนะครับผม ผมกด rank นะ ใน rank คอนต้นนะ อันนี้รหัสรองครับ คอนต้นประมาณ10ดาว รหัสรองสวยเพื่อน โอเคเซต item ก็จะประมาณนี้นะครับผมเจอเป็น เออร์ลอนต้องออกตัดเลือด แล้วก็มูรามัสะเป็นอารัมด้วย ใช่ เฮ้ยเพื่อนรอคลิปกลางด้วย ไปอยู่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 เออ นั่นแหละเพื่อนเยี่ยม โอเคเดี๋ยวเราไปรับบนนะครับผม เขาจะไม่กล้าเข้าผม อ้าวเขากล้าเล่นกับผมมาเนี่ย ตอดไปก่อนตอดไปก่อน กลับไปรีเลือดไป เนี่ยถ้าทำแบบนี้วันเดอร์ก็จะไม่ได้เดินเกมนะครับ ตอนนี้ timing แรงแดงจะขึ้นนะ ประมาณ 7 วิ 7 วิ มา เรามารอเลย 7 วิแดงขึ้น 7 วิแดงขึ้นประมาณเนี้ยเออแล้วเขาดูล่างครับผม ซึ่งตอนนี้เขาไปล่างเขาไม่ได้อะไรเลยเขาเสีย timing ฟาร์มนะครับ ตอนนี้ผมได้ฟาร์มฟรี ซึ่งค่อนข้างเป็นอะไรที่ดีเลย ได้เลสเขาด้วย ตอนนี้ดูแลนะผม และเขาเดินลงล่างนะ และเขาเดินลงล่าง เออรอนเพิ่งจะกลับได้ฟาร์ม เออรอนเขาไม่ฟาร์มทีครับผม ตอนนี้ผมฟาร์มอยู่ ผมชิล โอเค ตอนนี้ก็ไปช่วยเพื่อนนะ โอเค ไปช่วยเพื่อน ไปช่วยเพื่อน ออกเป็นในนี้ไปก่อนก็ได้ เนี่ยเข้ามาแล้วครับผม ตาย เรียบร้อย ดักเส้นการเดินนะครับผม เมื่อกี้ผมทำ ตอนนี้เออรอนเขาน่าจะไปฟาร์มนะ
Hey, what happened?
เขาโดนผมแน่นะ
Surprise, motherfucker.
แต่เขาไม่หนีอะ โอเค เขา ulti นะ ผม ulti สวนเลย
And beyond!
เฮ้ย แรดใจเย็นดิ มาดิ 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 อุ้ย มาดิ มาดิ ช็อตวัดใจจัดๆนะครับน้อง วัดใจจัดเลยน้อง เอาดิ โคตรตึง ไม่ได้โปรนะเมื่อกี้อะฝีมือล้วนๆ โอเคมากับ timing มาฟาร์มต่อครับผม เดี๋ยวค่อยวาร์ปกลับบ้าน เดี๋ยวคลิปกลางชุดนี้ก็ให้เพื่อนไปเลย แล้วเดี๋ยวฟาร์มเสร็จหลุมนี้ก็กลับบ้านแล้ว จึ๊บเฮ้ย เฮ้ย มีคิวตรงกลางไม่ต้องกลับ ไม่ต้องกลับ ไม่ต้องกลับ ไม่เป็นไร เราไม่ต้องกลับ แล้วเขาอยากเล่นนะ ดูเชิง เขาอยากเล่น
Do it! Do it! Come on, kill me! I'm here!
แน่ เขาอยากเล่นนะ โดนผมสวนหน้าไปนะ เดี๋ยวผมกลับบ้านดีกว่า ดูเหมือนว่าแล้วเขาอยากได้ผมมากเลย ปึ๊บปึ๊บ นี่โคตรเท่ โคตรเท่เลยน้อง ปึ๊บปึ๊บ ฟาร์มไป ฟาร์มไป เลนบนเป็นวันเดอร์ด้วย วันเดอร์ตัดเลือด โอเค ไม่เป็นไร ล่าง 5 นาทีครับผม ให้เพื่อนโซน ให้เพื่อนไปโซนให้หน่อย จะตีป้อม จะตีป้อมเพื่อน โซนให้หน่อย โซนให้หน่อย เออ ไม่มีใครโซนให้เลย ดี อู้ย เล่นท่ายาก เล่นท่ายากใส่แล้ว <laughs> โดนเล่นท่ายากใส่แล้ว กำลังไปเพื่อน กำลังไป อึ๊บ โอ้โห อะไรแวะ มาเวทต่อนะผม มันเสียเดมอนคลอแล้ว
มาแล้ว ลูกผู้ชายพันธุ์ดีฮีโร่ฮีโร่
I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue, blue sky, and all that I can see is just a yellow lemon tree.
เลนล่างเคลียร์คลิปอย่างเดียวพอใจเย็นเพื่อน โอเค เดี๋ยวเรามาดักฆ่าเลนกลางดีกว่า มาดักฆ่าเลนกลางดีกว่า มีใครจะมาไหมเนาะ น่าจะต้องมีสักตัวแหละ มาตรงนี้อ่ะ นั่นไง เจอ มีคนดักแหละ
Bye, have a great time.
โดน ผมบอกเลยเห็นเออรอนนะ ผมเห็นเออรอนนะ มันไปไหนวะ เดมอนคอไปไหนวะ โดนนะ โดน อยู่ไหนนะ เออ นั่นแหละ สวยเพื่อน เดมอนคลอไปแล้ว มันเดมอนคลอไปแล้ว สลิงมาแล้วจ้า โดนนะ ไถมาแบบนี้ก็สวยดีน้อง เล่นต่อเลย มีตัดเลือด โป้ง แตก ไปเลนบน เลนบน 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 ไป attack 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 โจมตี วันเดอร์แรงด้วย โจมตีครับ เอามันครับ เอามันครับ อยู่ในพุ่มครับ เดี๋ยวสเลดแล้วฟาร์มิชันก็ไม่ได้ช่วยคุณหรอกเนาะ ตาย ตายอยู่ดี ตายอยู่ดี เฮ้ย คลิปล่างดันเว้ย คลิปล่างดันเว้ย เอาของให้เพื่อนดีกว่า คลิปล่างดัน เพื่อนจะจบแล้ว เพื่อนรีบ เพื่อนรีบจัดเลย เออ ลงแรงก็น่าจะต้องรีบแบบนี้แหละ เออ เรามาเอาของให้เพื่อนก่อน อุ้ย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 มีคนจะเอา โป้ง เฮ้ย มันจับ มันจับ ไม่เอา ไม่เอา โอ้โห เกินน้อง ฟาร์มยังไม่ครบเลยไอเวน อะไรวะเนี่ย ฟาร์มยังไม่ครบเลย เออ ไป ไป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  อุ้ย เดี๋ยวมันคอมาแล้ว เขาไล่แล้ว ไปช่วยเพื่อนไฟก่อน ไปช่วยเพื่อนไฟก่อน เดี๋ยวไฟไม่ชนะ ไม่ได้ เราต้องไฟชนะ แตก ตรงนี้ โอ้ เอา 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 ร้อน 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 <laughs> ไอ้ผู้หลอน ไอ้ผู้หลอน ไอ้ผู้หลอนจัดเลย เล่นแม่งในป้อมอะ เอาดิ เอาดิ อัปเปอร์คัตมาดิ โดนนะ โดน <laughs> โดนนะ โดนนะ โอเค จบ easy โดยรวม skin นี้ก็ถือว่า โคตรสวย โคตรสวย โคตรโกง มี skin นี้ก็ชนะอะครับ ชนะแบบ งงๆ สกัดแบกล้วน <laughs> สกัดแบกล้วนๆนี่ก็10ดาวโอเค ชิวๆ 74,000นะ 74,000 94,000โอ้โหสกัดโคตรสุดเลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยครับผมสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย